สวัสดีครับผมทุยนะครับวันนี้ ขออนุญาตแวะมาเจอกันคลิปสั้นๆเนาะให้ดูเจ้าตัวกล้องก่อน ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการจัดแหนบสักนิดนึงนะครับจริงๆผมเคยทำคลิปเรื่องการจัดแหนบไปแล้ว ก็คือเปิดสวิตช์ไฟด้านข้างนะครับแล้วก็จัดผ่านตัวนี้ไปมันจะมีรูที่ส่งถึงกันเนาะ แต่วันนี้แวะมาให้ดูวิธีการจัดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ มันจะมีเกลียว ข้อต่อระหว่างตัวปรับกับสวิตช์ไฟเนี่ยเป็นเกลียว ตัวเลนส์หน้าตัวนี้นะครับลักษณะเขาจะต่อกันอยู่แบบนี้นะครับ ใครที่ใช้กล้องอยู่ลองสังเกตกล้องของท่านดูนะครับถ้ามันมีเกลียวหรือว่ามีรอยข้อต่อตรงนี้นะครับเวลาที่แหนบมันเสียเนี่ยเราสามารถที่จะถอด ตัวเลนส์หน้าออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะจัดแหนบตัวนี้นะครับ มันก็จะง่ายกว่าการจัดผ่านตัวสวิตช์ไฟเนาะ จะเห็นได้โล่งกว่านะครับส่วนวิธีการถอดก็คือใช้เจ้าตัวโบเป่าลมร้อนเนี่ยครับเปิดแล้วก็ ใช้กล้องเราเนี่ยลนในบริเวณตรงนี้นะ ลนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเพื่อที่จะให้ตัวน้ำยาล็อกเกลียวเขาเนี่ยละลายออกจากตัวเกลียวตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าจับ สองท่อนเลยท่อนบนกับท่อนล่างนะครับบิดออกจากกันแค่นั้นเอง เราก็จะเจอตัวแหนบแล้วอันนี้จัดไปแล้วนะ เมื่อกี้มันจะอยู่ลักษณะแหนบเนี่ยเขาจะอยู่ด้านขวาสุดเลยนะครับก็คือด้านนี้ตัวกล้องมาเลยปรับไม่ได้นะครับทีนี้จัดมาให้อยู่กึ่งกลางลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวก็จะทาน้ำยาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับเป็นทริคเล็กๆแวะมาฝากเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องสมาชิกเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะจัดแหนบกล้องหรือว่ากล้องมีปัญหาเรื่องกลุ่มกระโดดโดดไปโดดมาเวลายิงนะครับลองใช้วิธีนี้ดูสังเกตขอบตัวนี้ก่อนถ้ามันถอดได้ก็ถอดเลย แต่ถ้ามันถอดไม่ได้ก็ต้องไปใช้กับวิธีเดิมก็คือเปิด ตัว สวิตช์ไฟนะครับแล้วก็จัดผ่านด้านข้างเหมือนที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ อ่ะลองดูโอเคสวัสดีครับ